สวัสดีครับน้องทอย
สวัสดีค่ะอาจารย์เต่าค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ โอ้โหดีใจมากๆเลยที่ได้มาเจอเจอกันในบรรยากาศสบายๆนะครับของวันอาทิตย์อย่างนี้นะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะอากาศช่วงนี้นะคะก็อาจจะมีร้อนบ้างแต่ว่าฝนก็มาเหมือนกัน
จ้ะ เออ
ฉะนั้นแล้วก็ชุ่มชื่น
สบายเรียกว่าเป็นหน้าฝนนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อาจารย์พิพัฒน์นี่รักความเป็นภาคใต้เนาะก็คือพูดถึงแบบมีความชุ่มชื่นอยู่โดยตลอดเลยอ่ะดีมากๆเลย
ค่ะ อืม ใช่ อยู่แล้วก็สบายเพราะว่าฝนตกทิ้งตอนเช้าๆยิ่งอยู่ในพื้นที่ที่มีป่าเยอะๆอาจารย์พักตรงบ้านอาจารย์เนี่ยก็มีต้นไม้เยอะเลยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ เออ เยอะเลยรอบบ้าน
พอตื่นขึ้นมาแล้วสดชื่น
จ้ะใช่แต่ทีนี้ตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของต้นไม้เนี่ยก็กำลังเอ่อเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะทอยเพราะว่าเอ่อเรียกได้ว่าระหว่างนี้ก็จะมีเกี่ยวเรื่องของไฟไหม้เยอะเหมือนกันเนาะ
อ๋อ
ที่ป่าพรุหรือว่าป่าต่างๆแม้แต่ป่าพรุโต๊ะแดงหรือป่าพรุเซียนทรก็มีอะไรเงี้ยฮะซึ่งเรียกได้ว่าแหล่งที่อยู่อาศัยนะครับเขาเรียกเป็นใช้ภาษาอังกฤษหน่อยเนาะ
ค่ะ
natural habitat แปลว่าอะไรฮะ
ที่อยู่ของ
<laughs> เออ
ธรรมชาติ
เออที่อยู่อาศัยของ
ของธรรมสัตว์
สัตว์โลกตามธรรมชาติเออสัตว์ป่าธรรมชาติเนี่ยจะน้อยลงไปทุกทีแล้วเราไม่ได้มีการปลูกป่าเพิ่มเลยถูกไหมฮะทอย
สัตว์ป่าธรรมชาติค่ะ ใช
หรือว่าอย่างดูที่หาดใหญ่เนี่ยหลากหลายบริเวณตอนนี้อสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆก็พัฒนาขึ้นมามากมายเลยทีเดียวมันก็จะมีการเรียกว่าบางทีงงๆอยู่เหมือนกันอย่าว่าแต่อะไรใกล้มอเรานี่แหละ <laughs> เออ
่ มากขึ้น ค่ะ ตัด ใช่เพื่อนทอยเพิ่งทักทอยทอยเธอเป็นประชาสัมพันธ์เธอรู้ไหมว่าหน้ามอเกิดอะไรขึ้น
เออ เออเราไม่รู้แต่ที่แน่ก็คือน่าจะเป็นอะไรเกี่ยวทางด้านธุรกิจนะเพราะว่าตอนนี้ผู้คนก็เยอะแล้วแหละนะฮะแต่ว่าก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าที่ทราบมาเนี่ยนะครับทอยก็คือว่าในส่วนของมอของเราเองเนี่ยก็มีการพัฒนาด้วยเช่นเดียวกัน
คิดว่าค่ะ ใช่ อ่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะอาจารย์คะ
อา เอาอย่างเช่นตอนนี้เนี่ย <laughs> ก็จริงๆเราก็อาลัยในส่วนของไปรษณีย์กหงอยู่เหมือนกันเนาะ
โอ้ใช
เพราะว่าตอนนี้ก็แบบเราผูกพันมานานแล้วตึกก็กำลังดีเนาะตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่ที่เอ่อถนนเพชรเกษมเรียบร้อยแล้วนะฮะตรงนี้ก็จะได้เป็นบริเวณที่ทางมอจะได้ใช้ทำประโยชน์ต่อไปเนาะ
่ อืม นะคะ ค่ะ
อา
เออนะเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงป่าที่ไฟไหม้วันก่อนมันมีข่าวช่วงหนึ่ง
เป็นอะไรที่ดีมากเลย ใช่ อืม
คือช่วงนี้ทอยเลี้ยงกระรอกใช่ไหมคะ
เออ
ก็จะมาเห็นข่าวข่าวหนึ่งวันนั้นว่าอ่าไฟไหม้ป่า
จ้ะ
แล้วก็เจอลูกกระรอกที่รอด
อ๋อ sorry
ที่รอดแล้วก็อ่ากู้ภัยใช่ไหมคะเขาเข้าไปก็นำกลับมาแล้วก็มาพักฟื้นดูแล
อืม อืม
รู้สึกเห็นแล้วรู้สึกใช่ตัวพอๆกันเลยค่ะที่เจอ
เหมือนกันเลยใช่ไหม เออ แต่พี่ว่าเป็นห่วงนะทอยเพราะว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็อาจจะดูแลเหมือนกับว่าอาจจะไม่รอบรู้เหมือนอย่างของน้องทอยแหละ
ใช่เบื้องต้นไม่รอบรู้แต่ว่าพอหลังจากนั้นที่ในข่าวเนี่ยมีสัตวแพทย์
อืม
มีทางทีมแพทย์เข้ามาช่วย
อ๋อทางนั้นก็โอเคเนาะ
รู้สึก
เออ
รู้สึกดีใจแทนน้องกระรอก
เออใช่เนี่ยตรงเนี้ย
รอดแล้วเจอคนดีค่ะ
นะครับก็เรียกได้ว่าเอ่อสมดุลของธรรมชาติก็จะเปลี่ยนไปถึงกับคิดอย่างนี้เลยนะฮะทอยว่าเอ่อสัตว์บางชนิดหรือว่าพืชพันธุ์บางชนิดที่หายากเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าหายากหายากจริงๆคราวนี้เออคือคือบางทีหายไปเลยก็มีใช่ไหมกว่าจะหากันได้กว่าจะมาเลี้ยงดูกันใหม่เนี่ยก็ยากแล้ว
ยิ่งหายากเข้าไปอีก ใช่ อืมอยากให้เราอยู่กับธรรมชาติได้อย่างเข้าใจเนาะอาจารย์เนาะ
เออเพราะ อืม นั่นแหละเพราะฉะนั้นตรงนี้มันมันจริงๆแล้วเอ่ออาจารย์แพทย์คิดอย่างนี้นะฮะทอยว่าปัญหาที่บางทีคนเราละเลยไปเนื่องเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็คือการทำลายธรรมชาติโดยที่ไม่ได้หาอะไรมาทดแทนสมมุติว่ามี พื้นที่ป่าที่ในตัวเมืองเป็นมุมๆอันนี้ก็ยังพอที่จะทดชดเชยทดแทนกันได้ถูกไหม
ค่ะ มีแหล่งออกซิเจนเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
อาใช่จำเป็นนะจำเป็นอืม
ตอนนี้พอมันน้อยลงคือระหว่างที่เราอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ย
อืม
อยู่ในพื้นที่ระดับเดียวกันในสายตา
ใช่ อืมอืม
เราอาจจะรู้สึกว่า อะ ก็ยังมีต้นไม้นี่
เออนั่นน่ะสิ
อะไรอย่างงี้ ลองขึ้นตึกสูงๆค่ะ
อืม
แล้วมองกลับมาใหม่
ใช่
เราจะเห็นทันทีเลยว่า
อืม
เรากำลังขาดแคลนแล้วจริง
นั่นน่ะสิเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็อยากที่จะให้ยังไงดีล่ะเราก็เป็นแค่นักประชาสัมพันธ์เนาะในการที่จะเป็นกระบอกเสียงหน่อยว่าถ้ามีหน่วยงานที่รับผิดชอบหรือว่าในส่วนของผู้คนอาจจะรวมกลุ่มกันก็ได้นะเป็นกลุ่มรักธรรมชาติหรือว่าอะไรเนี่ยครับก็อาจจะช่วยได้ไม่ถึง
ๆค่ะ ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทอยได้สักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ยังดีเออแล้วก็ต่อๆไปก็ค่อยขยายกันไปเรื่อยๆ
ก็ดีแล้วค่ะ ใช่
นอกเหนือจากนี้นอกเหนือจากในส่วนของสิ่งแวดล้อมนะทอยอีกอันหนึ่งที่ผู้คนก็มองข้ามไปก็คือเอ่อ สังคมทางด้านสังคมตัวเองเป็นลักษณะที่ว่าเอ่อพออยู่กันเยอะๆขึ้นก็เห็นแก่ตัวมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีพฤติกรรมอะไรหลายๆอย่างที่โอ้โฮแบบมันไม่น่าที่จะเกิดขึ้นได้อะเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็เอ่อมีความรู้สึกว่าต่างคนต่างก็แย่งกันกินแย่งกันใช้นะครับแล้วก็เป็นอะไรที่อืมมันมันมันไม่ทำให้เกิดเป็นความสุขอย่างแท้จริงอะเนาะว่างั้นดีกว่าเนาะ
ค่ะ อืม ใช่เป็นสังคมแห่งการแข่งขันนะคะ
เออ มีเยอะ
ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆเลย
ใช่ เออนั่นน่ะสิ
ความพึ่งพาอาศัยกันเหมือน เหมือนสมัยก่อน
เออ ครับ
มันหายไปนะอาจารย์
มันหายไปในหลายๆอย่างเลยทีเดียวหรือว่าอย่างการเอื้ออาทรการคืออย่าว่าแต่อะไรเลยเอาง่ายๆว่าอย่างประเภทเดินกันคนเยอะๆอย่างเงี้ยบางทีก็แบบโอ้โฮก็มากระแทกไหล่เราเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราก็ต้องแบบเอี้ยวเอี้ยวตัวหลบให้อะน้องทอยเป็นไหม
ค่ะ ใช่ๆน้องทอยก็เจอ หลบไม่ทันเลย เป็นค่ะ
เออนั่นน่ะสิอย่างเงี้ย
น้องทอยเดินเดินอยู่อ้าวเดินมาชนเราเองนะ
อืม
แล้วก็ อ้าว ไม่ ไม่สนใจเรานิดนึงหรอ
ใช่ ใช่แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยเขาเรียกว่าไงดีนะยังมีเอ่อความสัมพันธ์เชิงลึกในส่วนของครอบครัวซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของสังคมใช่ไหมความผูกพันระหว่างคุณพ่อคุณแม่คุณลูกอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันก็น้อยลงเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นก็อยากที่จะให้มีปฏิสัมพันธ์ตรงนี้มากขึ้นเพราะว่าจะได้ถ่ายทอดแนวความคิดหรือว่าปรัชญานั่นเองนะครับให้กับคนรุ่นใหม่เขาจะได้ไม่ต้องแบบริเริ่มมาจากศูนย์นะเขาจะได้แบบได้ไอเดียต่างๆเออก็เยอะอะ
<chuckles> อืม อ๋ออันนี้เป็นปัญหาใหญ่เลยเพราะทอยเคยแอบได้ยินมาเหมือนกันว่าทำไมสังคมครอบครัวถึงไม่ได้แน่นแฟ้นกันเหมือนเมื่อก่อน
อืมอือฮึ จ้ะ
เพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ยต้องทำมาหากินใช่ค่ะอาจารย์ก็เลยไม่มีเวลา
เออนั่นแหละ ทำงานไง เออ เรา เราคิด material เยอะเกินไปหรือเปล่าทอยคิดว่าเนาะมากเกินไปบางทีแบบแม้แม้แต่ตัวเราเองเนี่ยนะเราก็เฮ้ยเราก็รู้สึกว่าเราทำงานเยอะจังเลยเนาะประเภทบางทีถ้าสมมุติว่าเราก็มีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้แบ่งเวลายากเหมือนกันน่ะ
มากพอ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
เอออันเนี้ยมันก็เลยจะพอจะเข้าใจมันก็เลยแบบว่าอยากจะให้หันมาดูตรงจุดนี้บ้างเป็นลักษณะที่ว่าให้เยาวชนของเราเนี่ยอย่างน้อยก็บอกว่า
อืม
มีการคุยกันอะทอยสมมุติว่าเราไม่ค่อยมีเวลาก็บอกลูกตรงๆได้ถูกเปล่า
ค่ะ
บอกลูกพอดียุคนี้ต่อไปพ่อกับแม่ต้องวางอนาคตให้กับลูกเนาะเพราะฉะนั้นแล้วมันมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินงั้นแล้วพ่อพ่อแม่เอาไว้ดูแลตัวเองด้วยก็เลยต้องต้องช่วยกันหาเงินหน่อยนะมันถ้าลูกขาดความอุ่นลูกบอกตรงๆแล้วกันนะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็อย่าให้เกิดความรู้สึกแบบเอ่อที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาเอออาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมา
อืม ไม่เข้าใจ เอ๊ะทำไมพ่อแม่ไม่สนใจเราเลยเราหันหน้าไปหาอย่างอื่นดีกว่าอย่างเงี้ย
อะไรแบบเนี้ยอันเนี้ย อืม ใช่เราก็จะเห็นได้ว่าวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยก็คือว่า ถ้าสมมติว่าเราได้เปิดเปิดปากเอ่ยปากขึ้นมาเนี่ยมันจะหายไปเลยนะแปลกมากเลยเออใช่
ต้องคุยกันนะคะแต่จริงๆอาจจะเป็นธรรมชาติอาจจะเป็นยุคก็ได้
อืมอืม
เพราะว่าตอนทอยเด็กๆค่ะอาจารย์
จ้ะ
ตอนที่เด็กเป็นวัยรุ่นหน่อยทอยก็ไม่ค่อยกล้าคุยกับที่บ้านเหมือนกัน
เออ อืม
แต่พอโตขึ้นมาแล้วเนี่ยเรารู้เลยว่าคนที่สามารถให้คำปรึกษาเราได้ดีที่สุด
อืมอืม อืมอือฮึ
ก็คือคนที่เราไม่เข้าหาเขาตอนที่เราเป็นวัยรุ่นนี่แหละค่ะ
จ้ะ ใช่แล้วเพราะฉะนั้นจริงๆก็เลยอาจารย์แพทย์ก็อยากจะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เปิดเปิดใจเนาะแบบสอนเป็นผู้ใหญ่เลยเออลูกเป็นไงมั่งอะการที่เจริญเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่นี่มีปัญหาอะไรตรงไหนบ้างลูกรู้สึกยังไงบ้างอะไรเงี้ยหรือว่าเออทั้งสองฝ่ายคืออย่างในกรณีของเอ่อพ่อแม่เนี่ยลูกเขาก็ให้ความเคารพนะฮะแล้วก็ให้ความกตัญญูกตเวทีแล้วเราก็ต้องให้ความเมตตากับเขาตอบแทนซึ่งกันและกันอะนะฮะเอ่อ่
จริงต้องเปิดใจทั้งสองฝ่าย ค่ะ ใช
ไม่ใช่ว่าเป็นหน้าที่แกนะที่ต้องแสดงความกตัญญูแบบนี้ใครจะมาแสดงความกตัญญูกตเวทีล่ะก็ก็ไม่ถูกไหม
อ่ะ นะคะ
อ่าเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเป็นจุดสำคัญตกลงวันนี้เราแก้ปัญหาสังคมได้แล้วนิดหนึ่ง <laughs>
<laughs> รู้สึกชื่นใจ
ใช่ไหม
ใช่รู้สึกชื่นใจ
นะเราก็จะโยงถึงในส่วนของพระราชปณิธานของพระราชบิดานั่นเองนะครับเพราะว่าวันนี้ก็เรียกว่าย่างใกล้เข้าวันมหิดลแล้วนะครับเรียกว่าเป็นอยากให้เป็นวันพิพัฒน์อยากให้เป็นวันของจักรวาลเลยเนาะไม่ใช่ของโลกอย่างเดียวเพราะว่าพระราชปณิธานของพระองค์ท่านเนี่ยเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นข้อเท็จจริงคือเป็นเป็นเป็นความจริงอะนะครอบจักรวาลเลยล่ะ
อืม อืมเคยชอบค่ะข้อเท็จจริงมันมันใช่เลยค่ะอาจารย์
เออเป็นความจริงเลยอะนะเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับเขาว่าไงนะ
ถือประโยชน์เพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งค่ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วอืม
ภาษาอังกฤษเลยค่ะ ต้องใช้เสียงของอาจารย์เลย
อ่า Our soul is for the benefits of mankind
มันเป็นคำที่อยู่ในใจ
อ่า ใช
คือจ่ริงๆแล้วไม่ใช่แค่ลูกพระบิดานะคะที่ฟังแล้วถ้าเกิดใครท่านผู้ฟังท่านใดก็ได้ที่กำลังฟังเราอยู่
ครับ อือหือ อืม
จริงๆปณิธานข้อนี้เนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริงที่เราสามารถจะนำมาใช้กับเราและจะทำให้สังคมเนี่ยน่าอยู่มากขึ้น
อือหือ อ่าฮะ ใช่แล้วก็อยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยเป็นผู้ให้เนาะแล้วก็เป็นผู้ให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนเพราะถ้าหวังนี้มันจะอาจจะผิดหวังได้ก็เลยอาจจะเป็นปัญหาเนาะอืม
ค่ะ ใช่เขาบอกว่าการที่เราจะมีความสุขที่สุดก็คืออย่าคาดหวัง
อือฮึ ใช่
ใช่ไหมคะเพราะถ้าเกิดว่าได้มาโดยที่ไม่คิด
อา
เราจะรู้สึกมีความสุข
อะฮะ
แต่เมื่อไหร่ที่เราคาดหวัง
ใช่ เออ
โอเค ถ้าเกิดได้ตามหวัง ก็ถือว่าเจ๊ากันแต่ถ้าไม่ได้ล่ะคนเสียใจเป็นใคร
เออ ครับ อืม ครับ
ก็เราเองอีก
นั่นแหละนะครับจริงๆแล้วในส่วนของครูเนี่ยนะฮะทอยเนื่องจากทำหน้าที่เป็นครูใช่ไหมฮะก็พระราชปณิธานนี่ที่บอกว่าเป็นจริงในสากลโลกหรือในครอบจักรวาลเนี่ยสืบเนื่องมาจากว่าในการที่เป็นครูเนี่ย
<chuckles>
จริงๆแล้วน่าจะว่าครูเนี่ยสอนความรู้ให้กับเด็กใช่ไหมฮะแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเด็กนี่จะให้กับครูเยอะด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ แน่นอน
เออนะเนี่ยได้โดยอัตโนมัติเลยถ้าสมมติว่าเราแบบอาจารย์แพทย์มักจะใช้คำพูดอย่างนี้นะทอยว่าฉันเอ่อหมดไส้หมดพุงถอดไส้ถอดพุงให้เลยก็คือสอนแทนที่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยฉันให้เธอห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ ค่ะ นี
เพราะฉันรู้ว่าท้ายที่สุดแล้วก็คือได้
่ จะได้กลับมาใช่ไหมคะพออาจารย์พูดถึงตรงนี้ทอยจะคิดถึงที่คุณพ่อสอนอีกแล้ว
ได้ศักยภาพของฉันเองนั่นเอง อืม
เพราะมีคำคุณพ่อสอนเยอะมากเลย
นะ เออดีมากจ้ะ
คุณพ่อก็เป็นอาจารย์เหมือนอาจารย์ใช่ไหมคะคุณพ่อบอกว่า
ใช่อาจารย์วิวัฒน์จ้ะ
to teach is to learn twice
That's right จริงๆด้วยนะฮะเออเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยครูก็นักนักนักศึกษา
ใช่ไหมคะ
เอ่อ หรือว่านักเรียนรุ่นใหม่ๆนี่ครูบอกว่าขอบใจมากเลยนะวันนี้คือหมายถึงว่าจริงๆแล้วครูไม่ได้ทำหน้าที่สอนแต่จริงๆพวกเธออ่ะเป็นเป็นเงาสะท้อนที่ให้ความรู้กับครูมากยิ่งขึ้นครูต้องขอบคุณมากๆเลยไม่จริงๆนะคือจริงๆอ่ะอย่างเอาง่ายๆอีกอีกอันนึงก็คือในส่วนของภาษาอังกฤษเนี่ย
โอ้ น้ำตาไหล อาจารย์ ค่ะ
ก็อย่างที่เราเคยคุยกันในรายการหลายรอบเลยเนาะตอนแรกนี่สอนสอนภาษาอังกฤษไปก็รู้สึกว่าเออเราก็แบบเหมือนกับทำหน้าที่หารายได้พิเศษหรือไม่ก็แบบว่างๆแล้วเราก็มีอะไรที่เป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นงานอดิเรกเป็นอะไรบ้างเลยแต่ท้ายสุดเนี่ยปรากฏว่าศักยภาพของเราในเรื่องของภาษาอังกฤษพัฒนาขึ้นโดยอัตโนมัติเลยอ่ะ
ใช
เออเพราะฉะนั้นจริงๆอาจารย์ก็เลยบอกกับตัวเองว่าฉันเนี่ยถ้าจะให้สอนสอนฟรีสอนออกอากาศฉันก็เอาเนาะแปลฟรีทำงานฟรีเกี่ยวกับทางด้านภาษาอังกฤษยินดีเลยเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นการทำให้ฉันมีศักยภาพมากยิ่งขึ้นซึ่งได้โดยอัตโนมัติเลย
่ เออ ใช่ไหมคะ ใช่เหมือนน้องทอยก็เหมือนกัน
นะฮะ ครับ
อาจจะไม่ ไม่ได้เก่งมาก แต่ว่าพอบางท่านไม่แน่ใจภาษาอังกฤษก็แบบทอยช่วยหน่อย
อืมอืม จ้ะ อืม อืม
แล้วพอช่วยเสร็จปุ๊บ บางอย่างบางคำเราก็ไม่เคยรู้เหมือนกัน
ใช่ อืม
เราก็ได้เรียนรู้เดี๋ยวนั้นไปค้นคว้า
ใช่ อือฮึ
แล้วก็กลับมาบอกเพราะฉะนั้นเราก็ได้เรียนรู้เพิ่มมากขึ้นเพิ่มพูน
ใช่ ถูกต้อง เออ แต่บางอย่างนี่น้องทอยยากจริงๆนะ
ไปด้วย
<chuckles> รู้สึกเนี่ยยากแบบประเภทน้ำตาซึมเลยบอกตามตรงเลยนะมันเครียดอะเนาะแต่ว่าพอหลังจากผ่านจุดนั้นมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหมันมันชิ้นต่อไปเนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะเลย
<chuckles> ค่ะ เออหันกลับไปมองใหม่ อุ๊ย
เออดีมากดีมากเรื่องแค่นั้นเองจริงๆด้วยนะก็เลยรู้สึกแบบเปิดใจรับเลยเพราะฉะนั้นเอ่อสำนวนของอาจารย์พิพัฒน์นี่เอ่อผู้คนได้ยินแล้วเขาก็แอบยิ้มนะ
เรื่องแค่นี้เอง อะไรอย่างงี้
<chuckles> ยังไงก็แต่เพราะว่าบอกว่าเอ่อด้วยความยินดี free of charge
อา นะคะ ได้ยินตรงนี้แล้วนะคะใครมีปัญหาภาษาอังกฤษติดต่ออาจารย์พิพัฒน์เลย
<laughs> อือฮะ จ้ะ ได้ได้เลยยินดี
ไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีเลยนะครับ
โอ้โฮใจดีมาก
ยินดีเออ
ประโยชน์เพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งจริงๆ
ถูกแล้วแล้วก็นี่คือทุกอย่างเนี่ยจะได้กับตัวเราเองโดยอัตโนมัติเลยนะนี่ก็จริงๆพี่พัฒน์ได้กลยุทธ์จากตรงนี้ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่คาดหวังเนี่ยนะทุกสิ่งทุกอย่างจะได้กับเราอย่างน้อยที่ที่สุดคือความสุขจากการเป็นผู้ให้นะแล้วก็ท้ายสุดแล้วเนี่ยบางอย่างที่มันดีเลิศจริงๆเนี่ยมันทิ้งระยะเวลานานนะทอยกว่าจะย้อนกลับมาเนี่ย
อ
นึกออกไหมเดี๋ยวอย่างง่ายๆเช่นเราสอนเด็กเนี้ยปรากฏว่าวันใดวันหนึ่งนะฮะที่เคยเล่าให้ทอยฟังก็คือว่านักศึกษามาปั๊บอาจารย์จำหนูได้ไหมเนี่ยตอนนี้หนูเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าเออนะมันแบบยังไงอ่ะมันชื่นหัวใจอ่ะมีความรู้สึกว่าหน้าที่ของครูไม่ใช่เป็นพายเรือจ้างแต่เป็นอะไรที่เป็นเหมือนอย่างไงดีอะส่งเสริมให้คนดีเนี่ยได้มีโอกาสไปเรียนรู้สิ่งดีๆแล้วเราก็รู้สึกว่าขอบคุณนะที่คุณเป็นคนที่รักดีแล้วก็ทำอะไรดีๆก็ขอให้คุณเจริญยิ่งขึ้นไปเนาะเออ
ืม ค่ะ น่ารัก นี่นี่คือฐานะของผู้ให้
อืมใช่
ผู้ให้เนี่ยไม่ได้คาดหวังอะไรจากผู้รับ แต่ฐานะของผู้รับเองเนี่ย
อา
ถ้าเป็นผู้รับที่ดี
อืม ใช่
เขาจะมีการ เขาเรียกว่าระลึกถึง
เออเนาะ
ให้เครดิต อันนี้ก็สำคัญมากในปัจจุบัน
ถูกต้องถูกต้องๆจ้ะ
เพราะว่าคน ทั่วไปแล้วเนี่ยมักจะ
อืมอือฮึ
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือ take it for granted
right
รับไปเลยโดยที่ไม่ได้สนใจเลยใช่ไหมคะ
อือฮึ อา take it for granted ยังพอว่าบางคนถึงกับ
ค่ะ
take advantage
อืม
นั่นเอาเปรียบเสียด้วยซ้ำไปเยอะ
นะคะ เรารู้ว่าสังคมสมัยนี้มันอยู่ยากขึ้นแต่ว่าลองหันกลับมาดีว่าถ้าวันหนึ่งเราเป็นผู้ให้บ้าง
ๆครับ อืม
แล้วผู้รับคนนั้น
ใช่ อืม
ให้เครดิตกลับมาให้เรา
ถูกต้อง
เราจะรู้สึกประทับใจ
อือฮึ
มากไหม
ใช่แล้ว
ก็คือว่าเขาเรียกว่ามองสองด้านนะคะ
อือฮึ
เอาใจเขามาใส่ใจเรามากขึ้น
ใช่ หรือก็ต้องบอกเขาเรียกว่าอะไรนะฮะขออนุญาตขยายความกลยุทธ์พระราชปณิธานอีกนิดนึงว่าอย่างบางทีเราไม่สามารถที่จะให้อะไรเขาได้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็สวดมนต์ให้ก็ได้
ค่ะ อ้าว
อาใช่ไหม อา สวดมนต์ในแง่ที่ว่าเป็นแผ่เมตตาก็ได้ ใช่ไหมครับ ถ้าในศาสนาพุทธ หรือแม้แต่สวด
ค่ะ
สวดมนต์อะไรก็ได้ที่แบบเป็นศาสนาต่าง ๆ เขามี เขาก็มีการสวดมนต์ทั้งนั้นเลย ถูกไหมครับ ก็คือเหมือนว่า
อืม
โอเค ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นี้กำลังเดินทางอยู่ หรือว่ากำลังเรียนหนังสืออะไรอยู่ ก็ขอให้เขาแคล้วคลาดจากภัยต่าง ๆ อะไรแบบเนี้ย แค่นี้จิตใจของเราก็เป็นสุขแล้ว อืม
เหมือนกับการได้ทำดีนะคะ
ใช่ เพราะฉะนั้นตรงจุดเนี้ยจะเป็นอะไรที่ เอ่อ รังสรรค์ให้สังคมเนี่ยสันติสุขมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก
อ๋อ ถ้าเป็นอย่างงี้จริง ๆสังคมน่าอยู่มาก
ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่า
ๆ เลยนะคะ
เออ เราก็เหมือนกับว่ายังไงดีอะ อยู่บน บนสรวงสวรรค์อะเนาะ
ใช่
หันไปทางไหนก็มีแต่ความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดเนี้ยอยากที่จะให้สังคมเนี่ยมีการน้อมนำมาสู่
ใช่
เอ่อ พระราชปณิธานเยอะ ๆ เลยทีเดียว แล้วก็ทำให้เป็นตัวอย่างอย่างแท้จริงนะครับ อย่างอาจารย์วิวัฒน์ บ ลองดูอย่างประเภทที่ เอ่อ ถนนอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีคนขับรถอย่างมารยาทดีมาก อะไรเงี้ยเออ
อืม
ซึ่งผู้คนหลาย ๆ คนที่เขาแบบขับหยาบ ๆ กันอาจจะ เอ่อ ดูถูกดูแคลนเนาะ แต่ว่าจะมีหลาย ๆ คนอีกเหมือนกันที่ชื่นชมว่า คุณใช่เลย แบบคุณทำเป็นตัวอย่างที่ดีมาก ๆ อะไรเงี้ยครับ
เออเขาบอกว่าทำดีแล้วให้ทำดีต่อไปเอ่อ
นะอืม ใช่ ใช่อือฮึ
ทำ เขาเรียกว่าไงนะ
จ้ะ
อย่าทำตามคนไม่ดี
อืม ใช่ นะครับ
บางทีแบบ อ้าวทำไม่ดีกันหมดเลยทำบ้างดีกว่า
อืม เออใช่ แล้วอย่าง
ไม่ได้ ต้องมีจุดยืนที่แน่นอน
เออ อย่างการสวมหมวกกันน็อกก็เป็นตัวอย่างกันหน่อยเนาะ อย่างที่บอกก็คือว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตำรวจจราจรเขาเห็นว่าคนสวมกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย เขาก็สามารถที่จะจับได้อย่างเต็มที่
ค่ะ
ก็คือการบังคับตามกฎเนี่ย มันก็จะทำได้เต็มร้อยขึ้นแต่ว่าถ้าทุกคนยังอย่างงี้อยู่
อ๋อ
ก็ตำรวจก็เต็มปาก หันไปทางไหนก็เป็นแบบนั้นหมดเนี่ยเขาก็รู้สึกลำบากใจอะ
ใช่ มันมีคำหนึ่งที่ทอยไม่ชอบมาก
อืม
ๆ เลย เวลาเราไปที่ไหนแล้วมีคนอื่นทำผิด
อือฮึ
เช่น เราไปจอดรถ ใช่ไหมคะ
ใช่
จอดรถรอไฟแดง
เออ
เดี๋ยวนี้เนี่ยจริง ๆ มันมีช่องระหว่างรถจักรยานยนต์
ใช่
กับรถยนต์
ครับ
รถยนต์ก็ควรจอดหลังเส้นแต่บางคนเนี่ยไม่จอด
ถูกต้อง
ไปจอดข้างหน้า
ไม่
แล้วถามว่า
อืม
"ทำไมล่ะ?"
อืม
แล้วพอได้ยินคำตอบมาว่า "โอ๊ย ใคร ๆ เขาก็ทำกัน"
นั่นน่ะสิ เนี่ยตรงเนี้ย ฟังแล้วช้ำใจมากเลยเนาะ
นี่ตอนนี้นะทอยว่าต้องมีคนกำลังขับรถอยู่บนท้องถนนตอนที่ฟังเราอยู่บ้าง
อืม ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ปฏิบัติตามกฎจะดีกว่านะ โดยเฉพาะยิ่งถ้าคุณมีเวลาเหลือสักหน่อยหนึ่งอะไรเนี้ย
ค่ะ จริง ๆ ทอยว่ามันเป็นความภูมิใจของเราเองมากกว่านะคะอ๋อ
อืมใช่ อือฮึ จ้ะ
เราจอดหลังเส้นนะ
อือฮึใช่
ตรง อ่า ตารางเส้นเหลือง
อือฮึ
ๆ ที่เขาห้ามจอดเนี่ย
อืมอือฮึ ครับ
เส้นห้ามจอดเราก็ไม่จอดทับ
อือฮึ เออ
เออ มันเป็นความภูมิใจสำหรับทอยนะคะเวลาจอดรถตรงเนี้ย
ครับ แต่ว่า เออ
โอ๊ยภูมิใจมาก
อันนี้ก็พูดก็พูดนะ แต่ว่าทอยเคยเจอไหม บางคนก็ขับช้าเกินด้วยเหมือนกันนะ
โอ้ อันนี้ไม่ดีค่ะ
อืมนั่นแย่มากเลยแบบประเภท
ไม่ดีค่ะ
อะไรของคุณเนี่ย แล้วไม่ สัญญาณก็ไม่มี แล้วประเภทลี ๆ ลอ ๆ อยู่ คุณจะเอายังไงกันแน่ของคุณเนี่ย
เออ
คุณไม่สงสารคนเบื้องหลังบ้างเลยเหรอ ในเมื่ออุปกรณ์ในรถของคุณมีทั้งรอบทิศอะ ช่วยดูหน่อยได้ไหมอะ
ใช่คือจริง ๆเราก็เคยเป็นคนหัดขับรถมาก่อนเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าบนท้องถนนจริงมันก็เหมือนชีวิตจริงอะค่ะ
นะอืม ใช่
คือเราไม่สามารถที่จะมาทดลองใช้
อืมเนาะ
อย่างงี้มันอันตรายอันตรายเขาเองด้วย
ครับคือ เออ ใช่ ก็ควรจะเห็นใจคนอื่นเขาบ้างว่า เอ๊ะ คนอื่นเขาอยู่กันยังไง เป็นยังไง อย่างเงี้ย
ใช
นะ ไม่ ไม่ใช่ว่ามาเที่ยวแบบ
่
เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เอาแต่ใจตัวเองบนท้องถนน อย่างงี้ไม่ไหว
ถูกต้องเลยโอ้ยคุยเรื่องท้องถนนนี้ถ้าคุยกันต้องอีกยาวเลยค่ะ
นั่นน่ะจริง ๆ เยอะมาก ได้นานนะ <laughs> ตกลงว่าเราพยายามที่จะ นำเข้ามาสู่เรื่องของวันมหิดลนะครับ ซึ่ง
ใช่ค่ะ
ก็มีการเฉลิมฉลองกัน แล้วก็อยากจะบอกกับน้องทอย แล้วก็บอกท่านผู้ฟังว่าจริงๆแล้วเจ้านายเนี่ยได้ไปที่อเมริกามาด้วยเนาะ เราก็ยังไม่ทราบในรายละเอียดเนาะ เดี๋ยวจะมีข่าวเกี่ยวเรื่องนี้ทีว่าตรงโน้นเนี่ยเขาชื่นชมพระบารมีมากๆเลยจ้ะ
ที่เห็นในเมลนิดๆค่ะแค่นิดๆแค่รู้สึกว่าเหมือนมีการได้ตามรอย
ที่ที่บอสตันน่ะเออจ้ะ อืม อืม อา นั่นแหละ
ใช่ไหมคะ เห็นตามรอยพระบิดา
นะเห็นปลื้มเนาะ ขนาดเราไม่ได้ไปเนี่ย เราได้ยินข่าวนิดนึงเรายังปลื้มเลยอะ เรายังปลื้มมากๆเลยว่าเออแบบนะ
เรารู้สึกว่าคนต่างประเทศ
พระองค์ท่าน อืม
ให้ความสำคัญ
ใช่ ดีมากๆเลย เห็นในความดีเนาะ
ค่ะ
โอเคนะฮะ ก็อันนี้ก็เรียกได้ว่า อืม ใครที่สนใจก็สามารถที่จะติดตามข่าวจากในส่วนของมอของเรานะฮะ เดี๋ยว
ค่ะ
เอ่อ เจ้านายจะได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมต่อไปด้วยนะว่า เต็มท่านประทับใจมากนะ ว่าที่นู่นเขาโอ้โหแบบอยู่ทิศตัวกันมากๆเลย เพื่อที่ว่าเหมือนกับแด่พระองค์ท่านเลยล่ะ น่ารักมาก
อืม
สำหรับที่บ้านเราเมื่อวานนี้
ใช่ เมื่อวานนี้เองเราก็มีงานค่ะถ้าเกิดว่าใครได้ที่ไปไปที่ศูนย์การค้า Central Festival หาดใหญ่
จ้ะน้องทอย อือหือ จ้ะ
ก็คงจะได้พบกับบริการด้านต่างๆ มากมายเลยที่ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ
อือหือ
เขาเรียกได้ว่าระดมคน
จ้ะ อืม
จากทางหลายๆคณะ ไม่ว่าจะเป็นคณะเทคนิคการแพทย์
อืม ครับ
คณะสัตวแพทยศาสตร์พยาบาล
จ้ะ
เภสัช
อืม
แพทย์แผนไทยค่ะ
อืม โอ้
ไปร่วมการบริการประชาชน
อืมอือฮึ
ที่ศูนย์การค้า
ใช
นะคะ
่
มีการตรวจคัดกรองเลือด คัดกรองเลือด
ครับ
ฉีดพิษสุนัขบ้า โอ้โห
อืม
มีการนวดให้คำปรึกษา
อืม
มีคำแนะนำการเลิกบุหรี่มากมายเลยเมื่อวานนี้
อือฮึ
นี่ก็คือกิจกรรมต่างๆ ที่เขาเรียกว่าประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์ ซึ่งเราเนี่ยตั้งใจจัดให้กับประชาชนชาวหาดใหญ่
อือฮึ
และบริเวณรอบข้างจริงๆเลยค่ะ
อาเอาละครับ
ค่ะ
นั่นก็เป็นกิจกรรมที่
ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ
ใช้แล้ว นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยยังมีวันที่ตรงเลยนะครับนั่นก็คือวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ กันยายนเดือนกันยายน
กันยายน
ซึ่งปีนี้ก็ตรงวันเสาร์นะฮะ
ใช่ค่ะ
เรามีกิจกรรมอะไรบ้างครับทอย
วันเสาร์นะคะวันเสาร์นี้ค่ะ
อือฮึ
ตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาจนถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เราจะมีพิธีวางพวงมาลาค่ะ
ครับ
ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์
อือฮึ
สมเด็จพระบรมราชชนก
ครับ
หรือว่าเราจะติดปากเรียกกันว่าลานพระบิดา
ครับ
นะคะ ช่วงเช้าของวันนั้นค่ะ หลังจากนั้นแล้วก็จะมีกิจกรรมที่เกิดขึ้นที่ศูนย์กีฬานะคะ ณ ห้องประชุมสอง อาคารกีฬาและนันทนาการค่ะ จะมีการเขาเรียกว่าพิธีเปิดมอบนโยบายมหาวิทยาลัยประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งนะคะ
อือฮึ
มีการชมวิดีทัศน์ของพระองค์ท่าน
ครับ
ค่ะ มีบรรยายพิเศษนะคะ แล้วก็มอบเกียรติบัตรและเงินรางวัลให้กับผู้ที่อุทิศตน และทำประโยชน์ให้แก่เพื่อนมนุษย์ ทั้งครึ่งวันเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนเลยค่ะ
ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงในเรื่องของรางวัลเนี่ย พี่พัฒน์ก็อยากที่จะให้กับในส่วนของนักศึกษาทุกคนเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าที่จะที่กำลังเรียนอยู่ หรือว่าที่จบไปแล้วนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งพระราชปณิธานเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ โอ้ย
อยากให้ยึดติดไว้ภายในใจนะฮะ
อยากให้น้องๆภูมิใจนะคะว่าเราเป็นตัวแทนเราเป็นสัญลักษณ์เหมือนที่อาจารย์บอกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราไปไหนเนี่ย
ครับ ใช่ อา ครับ อือฮึ
คืออาจจะไม่มี ตราติดอยู่
ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วอยู่ในใจ
อะฮะ
เราจะรู้เลยว่าเรานี่แหละ
อืม
ลูกพระบิดา
ใช่แล้วอยากจะให้มีเคสสมมุติว่าหัวหน้างานหรือว่าเอ่อผู้ร่วมงานเนี่ยบอกว่าเอ๊ะเอ่อทำไมคุณทอยนี่เขาเป็นคนที่แบบเป็นผู้ให้จังเลยอะไรแบบนี้นะครับเออบังเกอบังเอิญว่าแบบมีนิตยสารหรือว่าใครมาสอบถามนะเออน้องทอยก็บอกว่าอ๋อจากที่ผ่านมานี่ทอยยึดมาโดยตลอดเลยก็คือพระราชปณิธานนะครับประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งก็เลยทำให้มีกำลังใจในการที่จะทำสิ่งที่สร้างสรรค์เยอะแยะมากมายโดยไม่เหนื่อยเลยแล้วก็ยังตั้งใจที่จะทำต่อไปอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
โอ๊ย เขิน ค่ะ โอ้ถ้ามีอย่างนี้จริงๆค่ะ
ตรงจุดนี้คือ ใช่เลยนะครับอยากจะให้เป็นแบบติดตัวนะครับเป็นเอกลักษณ์ของทุกๆคนเลยเนื่องจากตรงนี้เป็นความเป็นจริงนะครับในสากลเลยทีเดียวนะครับในเอ่อ universe ในจักรวาลเลยว่าถ้าคุณได้เป็นผู้ให้แล้วผลประโยชน์จะได้กับตัวคุณเองโดยอัตโนมัติมันก็ขอให้ทำไปเรื่อยๆเลยทีเดียวนะครับอืม
นี่ นะคะเป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนให้ทำต่อไปแล้วก็ถ้าเกิดยังมีพระราชปณิธานนี้อยู่ในใจเหมือนที่อาจารย์บอกเนี่ย
จ้ะ อืม อือฮึ ครับ
ไม่ว่าจะไปที่ไหนอยู่ที่ไหนเขาเรียกว่าตกทุกข์ก็ไม่ได้ทุกข์หรอกค่ะเพราะว่าเราเนี่ยได้ช่วยเหลือผู้อื่นเอาไว้
อืม อือฮึ ใช่แล้ว อะฮะครับก็จริงๆแล้วอาจารย์พิพัฒน์คงจะเอ่ออยากจะบอกว่าในส่วนของเอกลักษณ์ตรงจุดนี้นะครับจากการที่ได้มีส่วนนะครับเป็นแรงผลักดันในการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยแล้วก็ในส่วนของการดำเนินชีวิตนะครับของบุคลากรแล้วก็นักศึกษาในมหาวิทยาลัยด้วยแล้วเนี่ยเป็นที่ตระหนักของผู้คนในประเทศนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้เป็นที่ตระหนักของผู้คนในต่างประเทศด้วย
ค่ะ อาที่ต่างประเทศได้ข่าวว่าเมื่อเร็วๆนี้
อา ครับ อืม
บอสเรา
เออไปที่อเมริกา
เดินทางไป ค่ะที่บอสตันใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่แล้ว
เออ
ตรงนี้ก็ได้มีผู้คนที่เรียกได้ว่ามีจิตใจตรงกันเนาะที่ว่าอยากจะเชิดชูนะครับในส่วนของพระราชปณิธานแล้วก็พระเกียรติของพระองค์ท่านเนาะนะครับก็เลยได้มีการจัดกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมาเดี๋ยวในรายละเอียดเนี่ยก็จะมีการนำเสนอต่อไปเนาะก็รู้สึกเจ้านายไปรอบนี้โอ้โหแบบมีความสุขมากๆเลยนะกลับมาเนี่ยเล่าสู่กันฟังว่าโอ้โหเขาก็ช่างตั้งใจเนาะ
ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวเราจะมาบรรยายเพิ่มเติมบรรยากาศเพิ่มอยากให้หัวหน้าอยากให้เจ้านายมาเล่าเองด้วยนะคะ
อืมอลังการมากเลย เนาะ เออ ใช่พอดีว่าโอ้โฮ
ว่ารู้สึกยังไง
เอ่อเจ้านายมาแป๊บหนึ่งโอ้นี่ไปอีกแล้ว
ท่านภารกิจราชการเยอะมากๆค่ะ
<laughs> ภารกิจอื้อฮือเยอะมากๆเลยเรียกว่าเอ่ออุทิศตัวเพื่อมหาวิทยาลัยเยอะมากเลยนะน้องทอยนะครับเออ
ใช่หลายคนอาจจะบอกเอ๊ะทำไมเจ้านายเราสองคนไม่อยู่เลยคือท่านปฏิบัติภารกิจเพื่อมหาวิทยาลัยจริงๆค่ะ
นั่นน่ะสิ ใช่แล้วแล้วแบบคือแบบคือพูดตรงๆเลยนะอย่างพี่พัฒน์เองก็ยังทำไม่ได้เลยอะเป็นลักษณะที่ว่าแบบโอ้โฮห่างไกลจากบ้าน
เออ
นานขนาดนั้นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งเนาะ
คือ ทอยเดาว่าถ้าเลือกได้ท่านคงอยากจะอยู่กับครอบครัวมากกว่าเดินทางมากมายขนาดนี้ค่ะ
อืมเออ ไม่ใช่ ใช่ไหมเออแต่นี่ก็เนื่องจากว่ามีภารกิจนะครับที่จะต้องเชื่อมโยงโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของทางด้านเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
ค่ะ
international affairs นะครับวิเทศสัมพันธ์ตรงจุดเนี้ยนะครับแล้วก็ในการที่จะพัฒนาเพื่อให้ก้าวไปสู่ในระดับโลกระดับจักรวาลต่อไปนะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นแรงผลักดันที่สำคัญทีเดียวก็ต้องขอยกย่องท่านไว้ณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะฮะครับ
ค่ะ นะคะ นะคะแล้วก็จะคอยสนับสนุนเป็นเขาเรียกว่าเป็นบุคลากรสายสนับสนุนตรงนี้ให้
จ้ะ ใช่ อะฮะ ใช่
ให้เป็นส่วนหนึ่งของการเขาเรียกว่าพัฒนา
อะฮะ จ้ะอะฮะเออ
มหาวิทยาลัย ถึงแม้จะเป็นแค่กลไกเล็กๆเป็นตัวน็อตเล็กๆเองค่ะแต่หนูก็ภูมิใจ
ใช่ อืม ใช่แล้วนะฮะนี่ก็พอพูดถึงวันมหิดลแล้วนะทอยยังมีประเด็นสะกิดอีกนิดนึงก็คือว่า
ค่ะ
อย่างบางทีนี่เราก็ไม่รู้นะบางหน่วยงานที่เขารับผิดชอบเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรบ้างอะเนาะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอยากที่จะให้เขาเอ่อเรียกว่าไงดีอะ
<chuckles>
inform หรือว่าแจ้งเรามาสักนิดนึงแบบว่าอาจจะด้วยวาจานิดนึงก็ได้ว่าเออนี่ตรงนี้มีกิจกรรมเนาะยังไงเราทำการบ้านต่ออะไรเงี้ยแต่บางทีเราไม่ทราบเลยไงนะครับอันนี้บางทีกว่าที่จะได้รู้ก็คือได้รับจดหมายเชิญหรืออะไรแบบนี้จริงๆเราควรจะประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนได้รับทราบก่อนล่วงหน้าถูกไหมเพราะฉะนั้นก็อยากจะสนับสนุนเหมือนกันว่าหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ทั้งภายในและภายนอกถ้าเกิดต้องการที่จะประชาสัมพันธ์อะไรในเชิงสร้างสรรค์แล้วก็สามารถที่จะติดต่อได้เลยที่สถานีวิทยุ
ค่ะ อืม
มอ FM88
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งรายการมอคุยกับคุณหรือว่า พี เอส ยู Talk to You ตรงนี้ได้เลย
Talk to you นะคะพออาจารย์พูดถึงตรงนี้แล้วจริงๆมีคนติดต่อทอยมาเหมือนกันนะคะว่า
อือฮึ อ๋อเหรอครับ
พี่ทอยช่วยประชาสัมพันธ์ให้หน่อยได้หรือเปล่าแต่ว่าบางอย่างเนี่ยพอดีว่าเขา
อืม น่าได้เลยได้จ้ะ อืม
delay ไปนิดนึง
อือฮึจ้ะ
ทำให้เราประชาสัมพันธ์ให้ไม่ทันแต่ถ้าเกิดว่าแจ้งเราล่วงหน้า
อ๋ อ อืม
รับรองว่าเราจะนำเรื่องของคุณเนี่ยมาออกอากาศให้คนทราบแน่นอน
ได้ หรือแม้ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ผ่านไปแล้วแต่เป็นกิจกรรมที่ทรงคุณค่านะครับหรือว่าอยากจะให้ผู้คนเขาได้รับรู้กันเนาะว่าที่เราทำเนี่ยเราภูมิใจมากเนาะแล้วเราก็ดีใจเดี๋ยวปีหน้าจัดอีกก็มาร่วมกันได้อะไรเงี้ยก็เราก็สามารถที่ย้อนหลังไปได้นะทอยเนาะอันนี้คือวัตถุประสงค์ของการประชาสัมพันธ์คือทุกคนได้มีความเข้าใจตรงกันแล้วก็ต่อไปก็จะได้ร่วมมือในการรังสรรค์สิ่งที่ดีต่อกันไปเนาะ
ค่ะ อา ใช่ ค่ะ เออ
เอาล่ะแล้วก็นอกเหนือจากนี้ระหว่างที่เจ้านายไม่อยู่
ค่ะ อืม
ก็ได้ไปทำหน้าที่โดยการไปเป็นตัวแทนต้อนรับแขกชาวอินโดนีเซียจากมหาวิทยาลัยอินโดนีเซีย
อินโดมาเยือนนะคะ
มาเยือนนะครับชื่อว่ายูนิซูล่าย่อมาจาก Universitas Islam Sultan Agung อยู่ที่เมืองที่พี่วัดเคยไปไปแล้วนะโชคดีจังเออที่เมืองเซมารัง
ค่ะ ของอินโดนีเซีย
ใช่ที่อินโดนีเซีย
อยู่ตรงไหนอยู่ตอนตอนไหนของอินโดอะคะอาจารย์คะ
รู้สึกว่าจะต้องแบบเอ่ออยู่เป็นเกาะใหญ่ของของของเขาเลยฮะแถวแถวเอ่อประมาณว่าจาการ์ตาแถวๆนั้นนะเขาจะมีสนามบินเป็นของเขาเองนะ
อืม อ๋อแสดงว่าเมืองใหญ่พอสมควรเหมือนหาดใหญ่เลย <chuckles>
ครับน้องทอย ใหญ่แล้วก็เออก็คือจัดเป็น conference อะไรด้วยนะ
ค่ะ
ครับก็นี้
แล้วรอบนี้เขามาเขามามามาเยือนเรา
เขามา เขามาเยือนเราเพื่อที่ว่าจะเอ่อต้องบอกข่าวดีว่าเซ็น เอ็ม โอ ยู กันเรียบร้อยแล้วตั้งแต่นู่นพฤษภาเอ่อไม่ใช่
นี่
April เมษายน
เมษายนค่ะ
นะครับปีนี้นะครับก็หลังจากนั้นมาติดตามซึ่งพี่พัฒน์ประทับใจมากนะทอยปกติแล้วเนี่ยพูดตรงๆเลยว่าบางทีเซ็น เอ็ม โอ ยู กันแล้วก็เอ้ยเป็นพันธมิตรกันแล้วนะก็โอเคมีแค่ความรู้สึกอันนี้เฮ้ยอ๋อให้เป็นจริงเป็นจังขึ้นมานะให้เป็นแบบ
อันนี้มาตามด้วย โอ้ดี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 
ภาษาอังกฤษเรียก substantial
ดีมากค่ะดีมาก
<laughs> ขึ้นมาเนาะ
แสดงว่าไม่ได้แค่เส้นๆแล้วผ่านไป
อืม ไม่ อันนี้บอกว่าขอเชิญร่วม
อ่า
conference ด้วย เขาจะมี conference คือการประชุมใหญ่ในเดือนเอ่อ February ก็คือกุมภาพันธ์นะครับเป็นการประชุมเกี่ยวเรื่องของการพัฒนาทางด้านการศึกษาอิงกับอาเซียน
ค่ะ อืม
นะครับก็จัดที่นี่เลยนะครับ Universitas Islam Sultan Agung หรือว่า Unisula นะครับ แล้วบังเอิญเห็นตราน้องทอยเห็นไหมเป็นเป็นห้าสิบห้าปี
อุ๊ยน่ารัก
ของของเขาด้วยเออ
ใช่ก็ใกล้ๆกันเกิด
นั่นนั่นใช่
เกิดพร้อมๆกัน
ใช่ของเขาก็บอกว่าเขาชื่นชมมากๆเลยนะแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานกันอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ยังขอเชิญอาจารย์ไปพูดต่างๆเยอะแยะมากมายเลยโอ้ภูมิใจ้มากๆเลยแล้วอันนี้เป็นเคสที่เรียกได้ว่าเขาตั้งใจถึงแม้ว่าแบบเอ่ออาจจะเป็นแบบยูเล็กยูใหญ่ก็ไม่สำคัญนะยูนี้เก่งทางด้านการการแพทย์ด้วยนะทอยนะก็ดีที่ได้โคกันอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ที่สำคัญก็คือสามารถที่จะดึง
โอ
เอ่อ นักเรียนจากทางโน้นน่ะให้มาทางนี้เยอะมากนะ
มีการแลกเปลี่ยนมากขึ้นจะได้มีความเขาเรียกว่ามีสิ่งแวดล้อม
โอ้ใช่แล้วก็ ใช่ นอกจากนี้ท่านกงสุลยังส่งตัวแทนมา มาด้วยนะ ต้องกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยแหละ
โอ้กงสุลของอินโดน่ารักจริงๆนะคะ
น่ารักจริงๆ ยอมรับเลย
<chuckles>
อ่ะ มาถึงคำถามน้องทอย เรื่องของวันมหิดลเร็ว
ค่ะ อุ๊ยเอาง่ายๆเลยแล้วกันค่ะจัดกันทุกปี
<laughs> จ้ะ อืม
วันมหิดลตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ
เออ นะ ตอบมาได้เลยนะครับ ก็อยากที่จะให้รางวัล ซึ่งเรามีอยู่เยอะมากตอนนี้เนี่ย ให้กับ อ่า ท่านผู้ฟังนะครับ เรียกว่ามารับ แล้วก็มาเจอเจอกับน้องทอยได้เลยนะครับ งานประชาสัมพันธ์ได้มารู้จักด้วยว่างานประชาสัมพันธ์นั้นอยู่ตรงไหนเนาะ มากันได้เลย
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่ของรางวัลไม่พอตรงนั้นแหละ เราถึงจะพอใจ
เขาเรียกว่าตอนนี้เยอะมาก
<laughs> เออเยอะมากเลยเนาะ
มารับของรางวัลจากน้องทอยได้บางคนบอกว่าเออมาช่วงเที่ยงๆได้ไหมไม่ค่อยว่างอะไรอย่างงี้เอ่อได้แต่อาจจะไม่แอบไม่ค่อยเจอทอยค่ะถ้าเกิดว่ามาในช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวนิดนึงก่อนหน้านั้น
อ่า จ้ะเออ อืม นะเออ เออได้อือฮึ
หรือว่าโทรศัพท์เข้ามาก่อน
ก็แล้วแต่ เออ ก็ได้
ที่งานประชาสัมพันธ์ค่ะใช่ศูนย์
จะได้อยู่ อืมจ้ะ
เจ็ด สี่ สอง แปด สอง ศูนย์ สอง สอง
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
ก็ยินดีนะครับสำหรับทุกๆคน วันนี้ Talk to you ลาไปก่อนด้วยนะครับ อย่าลืมประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งนะครับ Our soul is for benefits of mankind วันนี้ลาไป